คุณคิดว่าจะมีคนตอบสนองต่อความหวังดีของคุณมากแค่ไหน
พี่ได้ทำพรบหรือยังครับ
ทำไม
คือถ้าพี่ทำพรบกับผมใช่ไหมครับพี่กรณีที่บาดเจ็บนะครับ พี่จะรับเงินค่ารักษาเป็นจำนวน แปดหมื่น บาท
ไม่เชื่อ
แต่ว่าพี่ครับ ถ้าพี่ทำพรบใช่ไหมครับ กรณีที่พี่สูญเสียอวัยวะทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนะครับ พี่จะรับเงินค่าสินไหมทดแทนตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทเลยนะครับ
เสียเวลา ยุ่ง
พี่ครับ ถ้ากรณีที่พี่เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมครับ พี่จะรับเงินเป็นจำนวน สองร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ วันเลยนะครับพี่
ขับมา ยี่สิบ ปีแล้ว ไม่เคยไปเลยเลยอย่ามายุ่งดิ
เดี๋ยวก็โดน
เจเฮงแม่งโคตรมัน
ไปไปไป
อะไรวะ
ลงไปดูดิ
อีกแล้ว สู้ๆพี่ขอมากน้อง
ว่าแล้ว และกรณีท่านเสียชีวิตนะครับ
ยังไม่ตาย
อย่าพึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง และกรณีที่ท่านสูญเสียชีวิตนะครับ ท่านจะรับเงินชดเชยมากสุดถึง ห้าแสน บาท
เรียกรถพยาบาลผมก่อน
เออเออเดี๋ยวเรียกให้ เดี๋ยวเรียกให้ มีปัญหาเรื่องพรบนะครับ
โทรเลย หนึ่งหนึ่งแปดหก
ลุงนี้ทำพรบดีกว่า
ทำเถอะครับ ก่อนที่จะสาย